ชีต้า ชีต้าใบเงิน สวัสดีครับ สวัสดีครับ น้องพลอย น้องพลอย สวัสดีค่ะก่อนลูก สวัสดีค่ะ ข้าวนึ่ง สวัสดีครับ สวัสดีครับ พ่อพ่อแม่ก่อนลูก สวัสดีครับ พี่ข้าวต้ม พี่ข้าวต้ม สวัสดีครับลูก สวัสดีครับก่อน จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ ซ้ำซ่าเหรอ ซ้ำซ่าเหรอลูก ซ้ำซ่า ตื่นเช้ามานะคะ โอ้ยไม่รู้อะไรเต็มไปหมดเลย ทั้งวิเศษอึใส่ที่นอน แม่ก็ง่วงหลับ วิเศษทั้งอึทั้งฉี่ที่นอน ง่วงหลับเลยแม่ เหนื่อย <laughs> เหนื่อยยุ่ง ให้ยุ่งมาสักพักหนึ่งนะคะ ก็เลย โอ้พอวันนี้หลับพอตื่นเช้ามาทุกวันไงตื่นเช้ามาติดกันเพราะแม่เกียงปกติจะตื่นเช้าไม่ค่อยได้เพราะว่ากลางคืนแม่เกียงนอนไม่เต็มที่แล้วตื่นเช้าไม่ค่อยได้ทีนี้ช่วงกฐินก็เลยตื่นเช้ามา 2-3 วันติดกันแล้วก็เลยทำให้ <coughs> พักผ่อนน้อยลง เอ้ย ทีเนี้ย ตื่นมา ก็ เดินสำรวจบ้าน เดินสำรวจบ้าน ตักอื้อตักฉี่แต่ยังไม่ได้ตักแต่จะเดินดูสำรวจบ้านสำรวจลูกๆก่อนว่าอะไรเป็นยังไงลูกๆเป็นยังไงบ้าง พอมาเดินไปอยู่ตรงห้องโน้นถึงกับต้องตะลึงและตกใจเลยนะคะ ว่าห้องโน้นมันเกิดอะไรขึ้นนะคะ ห้องโน้นนะคะห้องเนี้ยนะคะ ถึงกับตะลึงและตกใจเลยโอ้โห มันอะไรกันเนี่ยนะคะเกิดอะไรขึ้นนะคะกับน้องๆนะคะ ไปให้เราไปดูกันดีกว่าว่า มันเกิดอะไรขึ้นในห้องนั้นนะคะมีอะไรเกิดขึ้นนะคะไปดูกันนะคะไป ไป ไปใครจะตามแม่มามา มา มาเปล่า กล้วยไข่มาไหมน้องพลอยมาน้องพลอยพาแม่ไปเร็วๆมา พลอย พลอยมาพาแม่ไปเร็วๆ ไปเร็วไปดูอะไรกันเร็วๆ ไปดูอะไรกันเร็วๆว่าเกิดอะไรขึ้นไปเอาชีต้าชีต้าจะไปต้ามาต้าจะขึ้นขี่คอแม่ไม่ได้ลูกเพราะว่าเล็บยาว ยังไม่ได้ตัดเล็บอีก เล็บยาวลูกต้าชอบขี่คอไปเอาใบเงินนำทางใบเงินนำทางใบเงินนำทางไปมาดูกันไปสแตมนำ ไม่รู้ใครสแตมนำไปดูกันข้าวต้มนำ ข้าวต้มนำทางไป มาดูนะคะเอาข้าวเจ้ามาดูนะคะ ดู ดู ดูนะคะดูนะคะดู ดู อีแม่จะเป็นลมดูนะคะนั่น อีแม่จะเป็นลม อีแม่จะเป็นลมไม่รู้ใครทำ ต้องจับมือใครดมเนี่ย เราต้องจับมือใครดม ฮะ ดวงเด่นหรือเปล่าดวงเด่นทำหรือเปล่าหรือเด็กน้อยตระกูลถั่วทำหรือเปล่าเดี๋ยวนี้เก่งนะปีนป่ายกันใหญ่เลยเนี่ย ฮะตระกูลถั่ว โอ้ยอีแม่จะเป็นลม ตระกูลถั่วทำ ต้องเอาใครมาเก็บ ต้องเอาใครมาเก็บ จับมือใครดมไม่ได้เอาคนที่อยู่ในนี้ดีกว่าไหม คนที่อยู่ในนี้แหละ เป็นคนเก็บ ตัวดีเลย มีใครบ้างสแตมหรือเปล่าสแตมไหมหรือใครสแตมไหม หรือใครทำ หรือแสงดาวทำ หรือข้าวนึ่งทำหรือกล้วยไข่ทำ อีแม่จะเป็นลม โอ้ยดูดูนี่ก็พอนี่ดูดูดูแต่ละคนหรือว่าข้าวเจ้าทำ เจ้านั่นแหละแม่ว่าข้าวเจ้าละมั้งฮะ แน่แน่แน่ไม่เอานึ่งนึ่งนึ่งไม่เอานึ่งไม่ทำไม่ทำ นึ่งไม่เอาลูกไม่เอาโอ้มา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 นึ่งไม่เอาลูกไม่เอา ไม่เอาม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 าขวัญข้าวลูกขวัญข้าว โอ้ยหรือใครทำ หรือแม่ ถั่วพูทำเหรอหรือใครทำฮะ เด็กน้อยปีนป่ายขึ้นแล้วนะคะเนี่ยขึ้นชั้น2แล้วนะ ปีนป่ายแล้วนะคะ เอ้ย แตงกวาทำหรือเปล่า หืมพระเจ้า เดี๋ยวแม่เกียงต้องเอามาเก็บ มาเก็บมาฝีมือใครมาเก็บเลยมา มา มา ไม่เอาลูกขวัญข้าวไม่เอา แสบๆกันทั้งนั้น แต่ละคนนี่แสบๆกันทั้งนั้น นั่นก็แสบไม่เบานั่นน่ะเริ่มแสบแล้วนะอยู่ข้างในกรงนั่นน่ะ ในกรงนั้นเริ่มแสบแล้วนะคะ เริ่มปีนป่ายเริ่มเล่น แม่เสร็จงานก่อนแม่จะปล่อยให้เดินเล่นนะลูกให้เสร็จงานก่อนดูงานแม่เพียบเลยงานเยอะมากเลย ให้เสร็จงานก่อนนะ เดี๋ยวแม่จะ ปล่อย สี่ถั่วออกมาเดินเล่นนะลูก ก็ พูดถึงบุญกฐินนะคะ บุญกฐินเสร็จสิ้นไปด้วยดีนะคะแม่เกียงต้องอนุโมทนาสาธุกับทุกท่านด้วยนะคะที่ร่วมทำบุญกฐินกับแม่เกียงมานะคะทั้งหมด400กว่าท่านเลยนะคะก็อนุโมทนาสาธุกับทุกท่านด้วยนะคะตอนแรกอ่ะแม่เกียงได้ บอกขอย่อบอกยอดกฐินก่อนแล้วกันนะคะยอดกฐินของเราอยู่ที่ 325,810 บาทนะคะ ตอนแรกได้มาแค่แสนกว่าๆนะคะแม่เกียงก็อธิษฐานจิต บอกว่า ให้ได้ทัก 300,000 ก็ยังดีนะคะเพราะว่าไม่เท่าปีที่แล้วปีที่แล้วเนี่ยได้ 350,000 หรือ 370,000 ไม่แน่แม่เกียงไม่แน่ใจจำไม่ได้ประมาณนี้นะคะเพราะว่า ได้เยอะอยู่นะคะปีที่แล้วนะแต่ทีนี้ปีนี้แม่เกียงเข้าใจว่าก็เป็นเพราะน้ำท่วมบ้างอะไรบ้างแหละหลายๆอย่างนะคะทำให้ทุกคนมาทำบุญน้อยลงนะคะก็ แม่เกียงต้องอนุโมทนาสาธุกับทุกท่านด้วยนะคะทีนี้มันได้มาแค่แสนกว่าๆแม่เกียงก็เลยอธิษฐานจิตว่าขอให้ได้สัก 300,000 หน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าทางวัดต้องการ บำรุงวัดจริงๆทำนุบำรุงวัดจริงๆทำ บูรณะวัดจริงๆอะไรเงี้ยค่ะ ก็ มาหลั่งไหลตอน2 วัน 2-3 วัน 2 วันสุดท้ายนี่แหละ 2-3 วันสุดท้ายเนี่ยค่ะ มานะคะก็ทำให้ได้ยอดถึง 325,810 บาทเลยนะคะก็อนุโมทนาสาธุกับทุกท่านด้วยนะคะก็พระอาจารย์ท่านก็รับมอบเรียบร้อยแล้วนะคะ บุญใหญ่จริงๆมหาบุญบุญมหากฐินเลยนะคะก็ แม่เกียงก็จะทำไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะถ้าแม่เกียง ไม่ได้ เป็นผู้ก่อตั้งทำตรงนี้ก็จะทำให้ทางวัดป่าไม่มีงานบุญใครเข้ามาทำเลยนะคะไม่มีใครมาทำบุญกฐินที่วัดป่านี้เลยนะคะก็ พวกเราก็ช่วยๆกันทุกปีเนาะนะคะปีละครั้งนะคะช่วยๆกันทุกปีนะคะ ปีละครั้งทำบุญกฐินกันเพื่อบูรณะวัดป่าให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปนะคะ ก็อนุโมทนาสาธุทุกท่านด้วยนะคะขอทุกท่านมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะพบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ ต่อไปนี้ก็เกียงก็ทำหน้าที่ต่อไปนี่คือเนี่ยหน้าที่ของแม่ หน้าที่เก็บกวาดตรงนี้นะคะนี่คือหน้าที่หลัก นี่คือหน้าที่หลักนะคะหน้าที่หลักเลยที่ต้อง ดูแลลูกๆนะคะ ไม่ต้องไปรับแม่ดำรับแม่ดำออกจากโรงพยาบาลนะคะรับแม่ดำจากโรงพยาบาลแล้วก็ช่วยแมวญาติอีกตัวหนึ่งไปทำหมันด้วยนะคะ ช่วยแมวญาติไปทำหมันด้วยนะคะเพราะว่าเขาจะเอาไปปล่อยป่าแม่เกียงขอเขาไว้นะคะ เอาไปปล่อยป่าแม่เกียงขอเขาไว้แล้วก็เขาเลี้ยงลูกพอดีเขาคลอดลูกมาหลานเขาก็รักแมวด้วยนะคะแต่ปู่เขาอะไม่อยากจะเลี้ยงปู่ย่าเขาไม่อยากจะเลี้ยงปู่ย่าเขาบอกว่ามันเป็นภาระประมาณนี้นะคะแต่หลานเขารักแมวมากหลานเขาขังแมวไว้ในห้องเลยนะคะไม่ปล่อยแมวออกมาแม่เกียงก็เลยว่าถ้าแมวได้2 เดือนหรือเดือนกว่าๆ2 เดือนเนี่ยแม่เกียงจะเอาแม่เขาไปทำหมันให้ทีนี้ก็จะเอาไปทำนะคะก็ ช่วยน้องได้นะคะไม่รู้ว่าค่าทำหมันยังไม่รู้เท่าไหร่นะคะทำหมันแม่เกียงก็จะให้ เอาไปทำไม่น่าจะเป็นพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้เอาไปทำนะคะ เอาน้องไปทำหมันนะคะก็ ช่วยน้องได้นะคะน้องแมวที่บ้านแม่เกียงนะคะที่หมู่บ้านแม่เกียงของญาติแม่เกียงนะคะที่จะเอาไปทำหมันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ